ครับ เปิดหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะจันลอยนะครับ พระจันลอยหลวงปู่โต๊ะนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ 1,200ครับ 1,200พร้อมส่งเลยนะครับ นี่ครับ 1,200พร้อมส่งนะครับ สวยครับ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ 0817816577 นะครับ 0817816577 นะครับ อยู่ชลบุรีนาป่านะครับอำเภอเมืองครับ มาดูที่บ้านก็ได้ครับ ใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับ ผู้ใดท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยครับ ส่งได้ครับ นี่ครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ หลวงปู่โต๊ะครับ อันนี้เนื้อใบลานนะครับ นี่เนื้อใบลานครับ ปี 18ครับ ปี 18สวัสดีครับ